สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอซับใหญ่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานโดย นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ วันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้ นายยศกร ชูสกุล ตำแหน่งครู สกร.ตำบล เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ 5 2568 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยนางสาวพรวิภา บุตรศรีภูมิ และนายเจริญ นาทองคำ ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 5 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้นายจีรศักดิ์ กือชัยภูมิ ตำแหน่งครู สกร.ตำบล และนายณรงค์ น้อยสุวรรณ ตำแหน่งครู สรช.ปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านวังกุง หมู่ที่ 4 ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.ระดับตำบลซับใหญ่ ร่วมพิธีมอบถุงทานน้ำใจให้แก่ผู้ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอซับใหญ่ ณ วัดทรัพย์เจริญสุข หมู่ที่ 5 ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร สกร.ระดับตำบลซับใหญ่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โครงการปลูกต้นไม้เพื่อเป็นอาหารให้กับชุมชน เนื่องในวันวิสาขบูชาและวันต้นไม้แห่งชาติ ณ วัดพายัพ ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ นางธนิการ เทียวประสงค์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ มอบหมายให้นางสาวพรวิภา บุตรศรีภูมิ ตำแหน่งครู และครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาทักษะฝีมือบุคลากร เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ ผ่านระบบออนไลน์ในระหว่างวันที่ 13-14 พฤษภาคม และในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ 15 พฤษภาคม ณ สกร.ระดับอำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นางธนิการเทียวประสงค์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โครงการพัฒนาศักยภาพการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โดยการปลูกมันสำปะหลังคุณภาพ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายพันธุ์มันสำปะหลัง ณ แปลงทุ่งคอสมอส บ้านโนนสะอาด ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นางธนิการเทียวประสงค์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ เข้าร่วมประชุมการนำเสนอผลการจัดเก็บ และรับรองคุณภาพข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ.ระดับอำเภอ ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมอำเภอซับใหญ่ ชั้น 1 ที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ สกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ